รวมวิดีโอที่กำลังไหลลื่นแต่สุดท้ายช็อต feel เฉยเลย ทุกคนครับช็อต feel นะครับวันนี้น่าจะ อี พี หกปะมาก็จำไม่ได้แล้วอะไรวะนะอ่ามีตัวเลขอยู่เชื่อว่าทุกคนอ่านออกนะครับแต่จะช็อต feel จริงไหมลองไปดูคลิปพวกนี้กันเลยดีกว่าอ๋อลืมบอกนะครับเผื่อเห็นชุดแปลกๆพอดีถ่ายคลิปอาหารมาก็เลย <laughs> แต่งมาทั้งแบบนี้เลยนะครับเวลามันไม่ได้และต้องทำเวลานิดนึงครับไปสนใจคลิปอาหารอย่าลืมไปดูที่ช็อตนะครับอาจจะเป็น TikTok หรือเป็นในเพจก็ได้ อดทนอีกนิดนะ ปวดมือ นวด กดจุดห้ามอึเอ้ย <laughs> เหมาะกับคนกำลังปวดอึในที่สาธารณะใช้เวลาห้าวินาทีอ่ะขอทำดูเลยแล้วกันเผื่อช่วยกั้นฉี่ได้บ้าง เต่าโอ้โห
เยอะจัดไอ้เหี้ยมึงประชดกูปะเนี่ย
โอ้โหโอริโอเหรอ
โห
โอริโอเหรอ
เชี่ยอะไรเนี่ย
เครื่องขัดข้อง <laughs> ถ้าโอริโอนี่คุ้มนะครับแต่ถ้าเป็นเมกาแฟนี่จะขมเอากลับไปทำได้อีกหลายซองเลยบ้าบอ คู่นี้
ได้ไหม อ่ะไม่ได้ถ่ายใหม่โอเคโอเค โอเคโอเคโอเคอ่ะอันนี้
<laughs> อ่าโอเค
อ่ะได้ไหม อ่าได้โอเค ดูจากรอยยิ้มเอา
<laughs> เอาปมตัวเองมาเล่าแท้ๆเลย เดาใจให้เก่งหน้าเป็นผู้ชายน่ะ
ข้างนอกนั่นน่ะฉันก็เป็นแค่ไอ้งูร้ายน่ากลัวไม่มีดีเป็นอสรพิษ
ใครจะไปกล้าทำลายช่วงเวลาดีๆ เด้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 
แต่มันก็ไม่เจ็บเท่ากับการที่มีเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนคนเดียวที่ฉันเคยคิดว่าไว้ใจได้กลับแทงฉันข้างหลัง
ฟิล์มมันดำจัดให้พี่เขาหน่อยแล้วกันอย่างน้อยก็ถ่ายแค่รูปเดียว อุ๊ <laughs> อาจจะไม่เข้าใจดูใหม่อีกครั้ง โบ๊ะ นี่คือภาพจริง เชื่อเหอะคือเขาอยากจะเช็ดกระจกใช่ไหมให้น้ำแข็งมันหายไปแต่ว่าอุณหภูมิมันต่างกันเกินมันเลยแตกเคยเกิดเรื่องแบบนี้นะครับกับการล้างจานเช่นสมมุติจานหน้าหนาวเนาะจานเราเย็นมากเย็นแบบโคตรเย็นแล้วคุณเอาน้ำร้อนใส่ทันทีแก้วก็เป็นนะครับแตกโป๊ะเลยนะแบบร้าวโครเลยระวัง ปลดล็อกความกลัวใหม่ ทำไมมันทำหน้าขนาดนั้นเนาะ อุ้ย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  ใครว่าว่ายน้ำไม่เร็วระวังนะร้ายกว่าจระเข้นะคนตายด้วยฮิปโปเยอะกว่าจระเข้นะครับแรงกัดมหาศาลในตัวเนี้ย
เว้ยเดี๋ยวจะซื้อของมาถวายเลย
ตัว ไม่ใช่ตัว ด้วยโอ้ อุ้ย
เหี้ย
โอ้ยน้องก็กลัวคนอยู่นะ
น่ากลัวมาก
เดี๋ยวผมเห็นเหมือนคนเดินว่ะทุกคนใช่ไหม มีคนเดินอยู่อ่ะ
เว้ยเดี๋ยวจะซื้อของมาถวายเลย
น่ากลัวมากแล้วคนที่เดินนะเดินทอดน่องใส่หูฟังเฉยๆไม่ได้นะครับต้องสังเกตหูตาไวตลอดเวลาไม่งั้นอาจจะเจอได้จริงๆถ้าเจอบนบกเนี่ยเรายังพอวิ่งหนีจระเข้ทันนะครับแต่ถ้าในน้ำก็เตรียมตัวได้เลยถ้ามันถึงตัวแล้วก็จบ อะไร ขนม ขนมในห้องเรียน เฮ้ย หลับแบบเปลี่ยนที่ได้ แน่แน่ ชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งขอคำเดียวนะเพื่อนเพื่อนกันให้กันไม่ได้เหรอมาได้ไงวะเนี่ย
โยน
โอ้ย โหพี่ก็ชอบใจนะ ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกที่โดนแกล้ง หุยแม่ คนที่เขาบ้าจี้เขาก็บ้าจี้จริงๆ โอ้ย โอ้โหเหนื่อยนะเขาไม่ได้อยากจะแกล้งหรืออะไรนะน่ะบางคนบอกว่าไม่เชื่อนะครับว่าบ้าจี้มีอยู่จริงคือแบบแกล้งหรือเปล่าไม่นะรุ่นนี้แล้วเขาไม่มาแกล้งกันหรอกเขาอยากอยู่แบบสงบด้วยซ้ำ ลูกขุมขน แบบนี้โอเค ทุกคนก็เป็นปะวะสำหรับใครที่เห็นคนที่เขาหน้าตาดีมากๆอาจจะไปเทียบ beauty standard เนาะเพราะจริงๆแล้วเขาก็ต้องมีไอ้แบบเนี้ยแล้วมันแก้ไม่หายทุกคนมันต้องเลเซอร์เท่านั้นด้วยเพราะงั้นถ้าไม่ปล่อยให้สิวบานบวมแล้วไปบีบสิวอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีอาการนี้ตอนเด็กๆเราไม่รู้ไงใครได้ยินตอนนี้ก็ระวังนะครับหาวิธีรักษาสิวที่ถูกวิธีด้วยเพราะหูได้เป็นแล้วมันหายยากจริงนะ หิมะตกแล้วครับ หิมะก็แย่แล้วดอยปุย โอ้โหลูกเห็บฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสงสัยว่าทำไมต้องเอาขันไปลองด้วยหิมะพอได้ลูกเห็บไม่ได้ฮะเจ็บหัว ตุรกีไอศครีม แน่ พร้อมแล้ว <laughs> จะรอดป่ะจะรอดป่ะ เอา พร้อมแล้วนะ ฝึกมาดีแล้ว เออ ยื่นให้เฉยๆ แสดงว่าไปดูร้านอื่นมาเยอะไง ไอ้พวก TikTok อะมันเชื่อไม่ได้หรอก ร้องไห้ เรียบร้อยเลยอะ ฉาบปูนยังสวย เออ ไปไม้มาโปรยเฉย เหมือนเทศบาลแถวนี้เลยนะ <laughs> ไปเอาความคิดงั้นมาจากไหนวะ เรียบๆก็สวยดีแล้ว ระวัง ชนเหรอ เรียบร้อย โอ้โห แล้วแต่งตัวกันมาอย่างดี เหวอเลย ถ้ากูขอแต่งงานในที่แห่งนี้ กูจะต้องรู้สึกกับมึงยังไง จำได้ไปอีกหลายปีฮะ ร้านนี้
เอาน้ำเต้าหู้ถุงหนึ่ง เอาปลาท่องโก ผมไม่เอาแล้วครับ ผมไปโรงพยาบาลก่อนครับ ผมไม่เอาแล้ว
ไม่ต้องคุยแล้ว ไปเถอะ เอเลี่ยนเข้าสิง ตกใจนึกว่าน้องพูดได้ แมงอะไรอ่ะ ผึ้งเหรอ ทำไมมีเสียงไม่ใช่ผึ้งนะ น่าจะเป็นพวกต่อผมเคยได้ยินเสียงแบบนี้มันน่ากลัวมาก แมงภู่ปะ สักอย่าง ตัวอะไรฮะ น่าจะแมงภู่นะที่มันเจาะตามไม้อะไรอย่างเงี้ย สมัยก่อนถ้าเป็นบ้านไม้น่าจะเคยเห็นกันนะครับ ไม่รู้ปัจจุบันใครเคยเห็นบ้างเปล่า นอนทีที่แม่งแบบโอ้ตัวดำๆอะลอยไปลอยมา ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะใช่ นั่นแหละครับทุกคนนี่คือวิดีโอช็อตฟีลผมคิดว่าทุกคนน่าจะชอบคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปแนวรวมๆแล้วเหมือนมีเพื่อนมานั่งดูด้วยกับกระแสที่กำลังมาหรือเป็นเหตุการณ์ที่มันน่าจะเกี่ยวข้องกับคุณบางเรื่องนะ อยากให้ทุกคนนะครับช่วยกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องไว้ เพราะว่ามันช่วยสำหรับช่องของเรามากๆนะครับ ถ้าไม่ลำบาก ไม่ใช่แค่ช่องผมอย่างเดียวนะครับ ทุกๆคนที่เขาทำ YouTube อยู่ การที่คุณกดไลค์ให้เนี่ย มันก็หมายถึงว่าคุณเป็นการ support creator ที่คุณชื่นชอบนะครับ มันก็จะเด้งคลิปวิดีโอนี้ไปให้คนอื่นเห็นได้มากขึ้น แล้วก็แชร์ความสนุกกัน หรือว่าคลิปวิดีโอถ้ามันมีประโยชน์ มันก็จะกระจายไปสู่วงกว้างประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ ยังไงก็รักทุกคนเหมือนเดิม แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไม่ดราม่านะครับ